ต้องย่างครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือ ฮุกขยอ
ครับ ครับผม
นะครับฮุกขยอนี่คือเนื้อดิบๆเลยท่านผู้ชมข้างล่างนี่โรยเอ่อรองด้วยสาลี่แล้วก็ใส่ไข่วิธีทานทำอย่างนี้ครับ
สาลี่
นี่ครับแล้วก็คลุกอย่างนี้ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ มันใช้ได้นะครับ แต่ว่าเป็นสมัยก่อนผมเป็นคนไทยเนี่ยผมทำเนี่ยผมใช้วิธีการทำยังไงรู้ไหมผมใช้บีบมะนาวคุณลองไปลองดูสิ
อ่าทานได้ครับทานได้ทานได้ทานได้
จริงๆผมไม่ได้พูดเล่น
ครับผม
เป็นไงรสชาติ
ครับ
ทานได้นะเพราะว่า
ทานได้
กินแล้วเอ่อพวกไอ้พวกเนื้อดิบหนูก็หนูก็พอกินได้
ใช่
ครับ
แต่หนูแปลกใจตรงที่ว่า
ซกเล็ก
มันใส่ไข่ดิบลงไปแล้วแบบอืมรสชาติมันก็มันมัน
แต่ผม
มันเหม็นไข่ไหม
ไม่เหม็นเลย
ครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกแย่อย่างเดียว
อ๋อจริงเหรอ
โอ้โห
อร่อยมาก
โอ้โหเอาเลย
เออ
เหม็นคาว
เหม็นคาว
มัน
จริงเหรอ
มันคาวๆไข่ไม่ไม่ไม่แต่ว่าถ้าคนที่
เหม็นคาวอ่ะ
คนที่ไม่ชอบกินคาวก็ก็แต่ว่าหนูกินได้หนู
ก็ไม่ กินได้
โอ้โ
กินได้
กินได้
อ๋อ
ห
รสชาติมันกินได้จริงๆนะฮะแต่ว่ามันดิบหน่อยมันต้องอยู่ที่คนกินดิบนะฮะแต่คราวนี้เรามากินแบบสุกๆกันบ้าง
ใช่
มา
อันนี้คอหมูที่เราไปเรียนรู้มาแล้วว่ามันมีหลายแบบด้วยกันหมูหนึ่งตัวนะฮะ
ครับผมจะเรียนรู้อะไรก่อนดีครับ
เริ่มจาก เรียกกันไล่ไล่สุกแต่ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าคุณณวัฒน์ได้แบ่งประเภทมาแล้วหกประเภทใกล้สุดนั่นคือ
เรียบร้อย คอหมูครับธรรมดา
นั่นค่อยๆไล่มาฮะค่อยๆไล่คอหมูครับแล้วต่อมาคือ
นี่คือคอเลย สันคอ
สันคอหมู
สันคอหมูต่อมา
ขึ้นมาข้างบนหน่อยแก้มหมู
แก้ม
อันนี้อันนี้แพงมากแก้ม
อันนี้อันนี้อันนี้
แก้มแบบไม่ติดมันนะฮะ
หมู อ่ะอันต่อมา
แก้มไม่ติด อันนั้นท้องหมูครับ
ท้องหมูฮะอันนี้ถ้าใครอยากอ้วนกินไปเลยนะฮะอันสุดอันอันต่อมา
ครับ ครับซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูส่วนสุดท้ายนี้
ครับต่อ
โอ้โหแพง
แก้มหมูติดมัน
แก้มหมูติดมันอันนี้ก็แพง
อันนั้นจานนั้นคือท็อปสุดเลยนะฮะ
อันนี้ก็แพงแก้มหมูเนี่ยนะฮะ
ครับผม ไอ้ไอ้ไอ้เฮียจะเอาอะไรฮะ
อ่า เออไม่ไม่ขออนุญาตมานั่งนี่แป๊บนึงครับผม
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอาเอาแก้มเอาเอาเอาแผนกแก้มก่อนเอาแก้ม
นึก นึกว่าจะโดนไล่แต่ใน
เอาทีละชิ้นเลย
เอา
ครัว
อ่า
มาแก้มนู้นด้วย
คุณต่อยอ่ะ พอมีกินอะไรไล่ทุกทีเลย
อ่ะ อันนี้นะครับเป็นแก้มทั้งติดมันและไม่ติดมันนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ
ครับ
จริงๆจริงๆคุณต้องเอาไอ้นั้นถูก่อนนะครับ
ครับผม
มันหมู
คุณต้องเอามันตรงนั้นอ่ะมันอันแรกอ่ะถูซะหน่อย
อ้าวโอเค อ่าโอเคได้ครับ
นะฮะมันก็จะช่วยให้มีน้ำมัน
นี่เนี่ยชิ้นชิ้นนี้ก็ได้พี่
อ่า
ให้มันมีมันๆหน่อย
อ่า
อ่าเวลา
เนี่ย
เออ
ย่างร้อนๆสุกๆอย่างนี้นะท่านผู้ชม
ครับ
กินกับข้าวสวยนะ อร่อยสุดๆแล้วมันมีซอสจิ้มของมันนะ
โอ้แล้วตะเกียบตะ ใช่ครับ
ครับต้องมีซอส
แล้วเวลาเรามาเมืองไทยเราแปลงหน่อยท่านผู้ชมเราใส่กระเทียมลงไป
ใช
อ่าใช่
ใส่พริก
่
ใส่พริกลงไป
ขี้หนู โอ้โหท่านผู้ชม
โอ้โ
อันนี้แก้มนะ
เอ้ย
ห
ครับ
ไม่ต้องไปบอกใครเลย
หนูแก้มติดมันนะ
อ่า อันนี้แก้ม
นี่ดูซะก่อนครับ
อันนี้แก้ม
ซอสไหมเอาซอสไหมซอสไหมนั่นซอส
เดี๋ยวก่อนขอเพียวๆก่อนนะ
เอาเพียวๆก่อนนะฮะ
อืม
นี่คือแก้มติดมันซึ่งแพงที่สุด ในกระบวนรับประทานด้วยกัน
อ่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากได้เค็มมีซอสนิดนึงนะครับ
ผม ผมไม่ได้พูดเล่นนะท่านผู้ชมถ้ามีข้าวสวยหน่อยนะผมบอกอย่าบอกครับโอ้โหเนี่ยฮะ
นี่
ออกมานี่นี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้
อ่ะโอ้เนี่ย
นี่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 
นี่นี่นี่เอาแล้วฮะหนึ่งสองสาม
อ่า
เป็นไงฮะคุณโกะ
คุณผู้ชมฮะ
ได้ใจไหมฮะ
มันนุ่มๆแล้วมันมีความเหนียวอยู่ในตัวแล้วมันหอมอะฮะ
เลิศครับ
แล้วมันหมูย่างอะเวลาเนื้อมันเป็นเส้นแล้วมันเข้าปากมัน
คราวนี้ก็
มาถึงอีกหนึ่ง
สิ่งสุดท้าย
สิ่งสุดท้ายอันนี้เราไปให้กำลังใจกันนะครับไปชมกันต่อแล้วกันนะครับ
ข่าวเพิ่งมีมาหยกหยกนี้นี่เองท่านผู้ชมคงจำได้เรื่องของเรือที่ล่มแล้วทำให้มีคนเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก
นะฮะ เสียชีวิตประมาณร่วม สามร้อยคนนะครับ
มีเด็กนักเรียนด้วย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการไปให้กำลังใจนะครับในทุกๆกลางคืนนะครับเขาจะมีการเดินประท้วงกันอยู่ในช่วงนี้นะครับหลายคืนทีเดียวเรียกว่าเดินประท้วงกันทั้งเมืองพอตกกลางคืนนะครับคือประท้วงเรื่องของที่เรือล่มไปเรืออับปางไปให้ทางราชการรับผิดชอบแล้วก็
เรื่องความรับผิดชอบแล้วก็ความปลอดภัยของประชาชน
ครับ
แล้วก็เรื่องของการดูแลเรื่องความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอีก
ครับผมรวม
ท่านผู้ชมเชื่อไหมประชาชนเขาร่วมมือร่วมใจกันประท้วงอย่างสงบ
ประท้วงอย่างสงบเพราะว่าก่อนจะประท้วงนะครับจะต้องไปแจ้งความก่อนว่าจะประท้วงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เออ
ถนนไหนถึงถนนไหนแล้วพอเสร็จปั๊บต้องเลิกทันที
เออ
และการประท้วงจะอยู่ในประเด็นที่แจ้งความไว้แล้ว
เออ
ที่กำหนดไว้
อย่างเช่นวันนี้ที่ผมไปเนี่ยนะฮะต้องบอกกันตรงๆเพราะว่าก็คง ซี เอ็น เอ็น ก็คงมีวันนี้ประท้วงในประเด็นของเรือนี่แหละแต่พุ่งไปที่ไล่ประธานาธิบดีเพราะว่ายังจ่ายค่าคุ้มค่าเสียหายไม่มากพอ
เออ เสียหาย ค่า
ของผู้เสีย
อาค่าทดแทนไม่
ทดแทน
ทดแทนให้กับผู้เสียชีวิต
มากพอ นี่คือประเด็นที่เขาเขียนเอาไว้
ครับ
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ทำให้คนเกาหลีเศร้ามากนะครับเราก็คงเป็นส่วนเล็กๆนะครับที่ไปดูว่าเหตุการณ์ณวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนี่คือภาพในอดีตวันที่ สิบหก เมษายนคงจำได้เรือลำนี้ได้อับปางลงนะครับเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าของเกาหลีใต้หรือประมาณเจ็ดโมงเช้าในประเทศเรา
คือเราจะไม่พูดไปถึงลงข่าวรายละเอียดมากนะแต่นี่ภาพโชว์เขาท่านผู้ชมให้เห็นว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะครับและจริงๆแล้วจิตสำนึกของคนเกาหลีที่คุณณวัฒน์เล่าให้ฟังว่าเมื่อเรื่องเกิดแล้วคนของเขาออกมาอย่างสงบนะครับแล้วมาประท้วงร่วมกันว่ารัฐควรจะทำอะไรบ้างรับผิดชอบอย่างไรชดใช้อย่างไร
ครับ ครับผม
ส่วนเรื่องรายละเอียดว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราคงจะไม่พูดถึงเราก็คงจะรู้กันอยู่แล้วแต่ภาพเนี้ยดูกี่ทีกี่ทีก็เศร้าใจ
ไม่เรา เขารู้กันไปหมดแล้ว นะ ก็เข้าใจนะครับไปดูในไปดู
เศร้าจริงๆ
ชีวิตปกติในเมืองแล้วกันภาพนี้ถือว่าสองชั่วโมงนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของคนเกาหลีหมดความสุขลงไปทันทีเพราะคว่ำในสองชั่วโมงปัจจุบันนะครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่ในกรุงโซลหรือเมืองใหญ่ๆนะครับคุณจะได้เห็นบรรยากาศของการแสดงการไว้อาลัยทุกๆจัตุรัสทีเดียว
ใช่ อืม
นะครับมีการจัดนิทรรศการนะครับมีการจัดเรื่องของการแสดงการไว้อาลัยในทุกๆจุดการวางดอกไม้ในทุกๆที่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไปเกาหลีใต้ในช่วงนี้เราก็แนะนำผ่านทูไนท์โชว์เลยว่าอย่าเอิกกระเริกจนเกินไป ในสถานที่บางสถานที่นะครับต้องให้ความเคารพและไม่หัวเราะล่าเริงนะครับแล้วก็ไม่ใช่ถ่ายรูปเพื่อความสนุกสนานโดยเฉพาะสถานที่ที่มีการแสดงสัญลักษณ์นะครับก็คือริบบิ้นสีเหลือง
ใช่
ใช่
นะครับจะต้องไม่ประพฤติอะไรที่แสดงถึงความสนุกนะครับเพราะคนของเขากำลังเศร้า
เนี่ยเขาไปเข้าไปยืนไว้อะไรนะฮะ
ครับผมคน
ไปแสดงความเสียใจ
คนทั่วไปยืนไว้อะไรต่อคิวได้เลยนี่เป็นจัตุรัสกลางเมืองเลยหนึ่งจัตุรัสนะครับมีการพับเรือมีการพับนก
ครับ
มีการวางดอกไม้มีการจัดนิทรรศการมีการเขียนคำไว้อาลัยต่างๆนานามากมายทีเดียวเอาไปดูในส่วนอื่นกันต่อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติใครเดินทางไปเนี่ยจะเห็นแบบนี้เรื่อยๆก็อย่าได้อย่าได้สงสัยมันคือเรื่องของการสูญเสียในครั้งที่ผ่านมาครับแล้วเราก็เดินทางออกไปนะครับเราจะเห็นบรรยากาศหลายส่วนเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางออกไปนอกเมืองเนี่ยแม้กระทั่งตรงบริเวณคลอง
เนี่ย ริบบิ้นสีเหลือง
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 คือตอนนี้ใครไปไม่รู้เรื่องก็จะบอกอุ้ยสวยจังเลยสวยจังเลยแล้วไปเฮฮากรี๊ดกราดถ่ายรูประวังนะฮะที่คุณณวัฒน์เตือนคือมันไม่ใช่อย่างนั้น
ริบบิ้นสีเหลือง
ครับ
มันเป็นการไว้อาลัย
ทำไมถึงสีเหลือง เขาแสดงถึงการสูญเสียของเด็กนะครับ
ครับ
ในในอดีตไม่เคยใช้สีนี้มาก่อนนะครับมีแต่สีขาวกับสีดำนะครับหลังจากนั้นนะครับรายการเรา
ครับ
ทูไนท์โชว์ ก็เดินทางไปนะครับออกนอกเมืองไปไกลมากนะครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยทีเดียวเพื่อเราจะสืบเสาะนะครับแล้วก็จะเดินทางไปถึงบริเวณโรงเรียนซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีข่าวโศกนาฏกรรมค่อนข้างสะเทือนใจต่อคนทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับเพราะเนื่องจากวันที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยนักเรียนถึงสามร้อยยี่สิบห้าคนจากโรงเรียนแห่งนี้
อยู่ในเรือ
นะครับร่วมทัวร์คณะนี้ไปด้วยก็คือเดินทางจากบริเวณท่าเรือเพื่อจะไปยังเกาะเจจูนะครับ
นี่คือโรงเรียนที่นักเรียนสามร้อยกว่าคนเนี่ย
ถูกต้องครับ
เรียนอยู่นะฮะ
ชื่อโรงเรียนมัธยมดันวอนนะครับในเมืองอันซานนะครับของเกาหลีใต้และเป็นโรงเรียนที่ยกไปทั้งชั้นคำว่ายกไปทั้งชั้นไม่ใช่ทั้งห้องนะครับคือทั้งชั้นเลยระดับมัธยม
ใช่ ทั้งชั้นเรียนของเขาเลย
ครับ ปิดไปนานมากนะครับไปประมาณสองสัปดาห์เศษๆนะครับกว่าที่จะมีสติกันขึ้นมาใหม่แล้วกว่าที่จะเปิดนะครับวันที่เราไปนี่ตรงกับวันอาทิตย์นะครับโรงเรียนก็ไม่ได้เรียนอยู่แล้วแต่สภาพของบรรยากาศที่โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในโรงเรียนก็แล้วแต่มีแต่ความโศกเศร้าตลอดเวลามีแต่คนเดินมานะครับเพราะว่าคนที่เสียชีวิตญาติญาติหรือครอบครัวก็อยู่บริเวณใกล้โรงเรียนด้วยกันทั้งสิ้นในอำเภอนั้นทั้งสิ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเห็นภาพคนเดินเอาเครื่องดื่มเอานมเอาน้ำเอาขนม
เป็นภาพที่เจ็บปวดหัวใจมากท่านผู้ชมการเอาเครื่องดื่มเอานมเอาน้ำเอาขนมไปวางเพราะว่าคนที่เสียชีวิตเป็นเด็กท่านผู้ชมจะเห็นตลอดทางเป็นอย่างนี้ไปหมดเลย
มาวางครับ ครับ
มันจะเป็นนมท่านผู้ชมไม่ใช่ธูปไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นเป็นนมเป็นขนมเป็นน้ำเต็มไปหมดเลย
ครับ <coughs> นะครับ
แล้วนึกภาพนะคุณณวัฒน์โรงเรียนหนึ่งโรงเรียนท่านผู้ชมแล้วคนหายไปสามร้อยกว่าคนมันหายเยอะมากนะ
ครับ ครับ
ชั้น section นี้ทั้ง section ห้องหนึ่งมันอยู่สี่สิบคนน่ะสี่สิบคนแล้วมันหายไปทั้งซี่อ่ะ
ก็ก็โรงเรียนบอกนะครับว่ามันโรงเรียนประมาณ หกเจ็ด ชั้นอะไรเงี้ยนะครับก็ในชั้นหนึ่งเผอิญว่าคลาสเนี้ยเขาอยู่ประมาณชั้นสามอย่างเงี้ยทั้งชั้น แทบไม่เหลือเลยเอาปิดเลยแล้วไม่มีใครกล้าที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ตรงบริเวณนั้นเพราะว่ายังรู้สึกว่ามันทรมานจิตใจ
ปิดอ่ะ เนี่ยดูสิมีทั้งตุ๊กตา
และนอกจากนั้นก็ยังมี
มีอะไรอย่างเงี้ย
ทุกมุมของโรงเรียนนะครับมีตุ๊กตามีของเล่นมีลูกอมนะครับมีขนมแล้วก็มีหนังสือมีสมุดเปล่านะครับมีเครื่องเขียนรวมถึงบริเวณจัด
เนี่ยดูดิ
จัดภาพนะครับเพื่อให้เขียนคำไว้อะไร
ดูเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นแล้วแบบโอ้โหมันเป็นภาพที่
นะครับเราเองเราก็เป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะครับก็เพียงแค่ว่า
เราก็แสดง
แสดงความรู้สึกว่าเรารู้สึกเห็นใจในความสูญเสียครั้งนี้นะครับ
ความรู้สึกว่าอะไรด้วย ครับ
ก็เขียนในนามตัวแทนและกันตัวแทนแฟนๆรายการตัวแทนคนไทยนะครับ
เนอะ
แล้วก็แล้วก็รายการ ทูไนท์โชว์ ด้วยนะครับให้กำลังใจกันไปนะครับนี่ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของคนเกาหลีใต้เลยทีเดียวนะครับก็อยากให้นักเรียนทุกๆคนนั้นเดินทางไปสู่สวรรค์นะครับให้สุขสบายให้กำลังใจแล้วก็เห็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าความผิดหรือสิ่งที่เกิดขึ้นมันมาจากกรณีใดๆก็ตามนะครับ
อะไรรักพวกคุณทุกคนนะครับ คนเหมือนกันโลกเดียวกัน เพื่อนกันทั้งหมด ก็เรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้ของเกาหลีใต้ของกรุงโซลเนี่ยยังไม่จบนะฮะแต่วันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาเสนอ
ครับ
และนี่คือ Amazing ต่างแดนครับ แม่ เห็นไหมฮะ
ครับ
ผมบอกแล้วไปเกาหลีใต้คราวนี้คุ้ม บอกตรงๆเลยนะมีทั้งเรื่องสนุกแล้วก็เรื่องน่าเศร้าแล้วก็ไว้อาลัยจริงๆนะไปถึงโรงเรียนพูดตรงนี้เราก็ยังพูดกันหลังกองของเรานะพูด
ครับ ครับ ครับ
มันเสียวๆนะครับมัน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 เหงามันเศร้า
ครับ
ใช่ใช่
มัน
เวเวต้องไปอยู่ที่นั่นจริงๆเวลาเห็นเครื่องดื่มที่วาง
ใช่
เออ
ล้อมโรงเรียนอยู่มันรู้สึกวังเวงครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราไม่เคยนึกถึงเลยนะเวลาเราเห็นนมกระป๋องนมขวดหรือเราเห็นน้ำอัดลมเล็กๆอะไร
ครับ
ครับ
เงี้ยเราไม่รู้สึกอะเราแต่เดี๋ยวนี้พอเราเห็นวางขนาดนั้นเรารู้อ๋อเขาให้เด็ก
ครับ ครับ
เขาเอามาให้เด็กความ
อืม
ครับ
รู้สึกเป็นความรู้สึกที่ แย่มาก
เราให้กำลังใจกันไปครับ
แย่มากอ่ะเรามาฟังเพลงดีกว่า
ครับ
ครับ
ครับคืนนี้ครับ Slot Machine ครับแฟนๆของเขาห้ามพลาดครับนี่คือซิงเกิลล่าสุดของเขานะฮะมีคนคิดถึงเธออย่างที่บอกไปนะฮะคุณผู้ชมครับครั้งนี้เป็นอัลบั้มที่ห้าแล้วนะฮะชื่อว่าอัลบั้ม
ครับ อืม
Rainbow
ครับ
นะครับการ mix เสียงทำถึงสองประเทศด้วยกันนะฮะไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ประเทศออสเตรเลีย
เอ๊ะทำไมทำไมต้องไปสองประเทศประเทศแรกไม่จ่ายตังค์เขาเหรอฮะ
โอ้โห ทำไมล่ะ
คือประเทศแรก Slot Machine ไม่ได้จ่ายตังค์เลยไม่ได้ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ โอ้
คือเพื่อความสมบูรณ์
ทำสองที่เลย
ครับผม
ฮะ
นะครับจากนั้นเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็เอาไปทำที่อังกฤษต่อ
ครับผม
master นะท่านผู้ชมเอามาทำ
ใช่ครับ
ครับ
ที่อังกฤษต่อและที่ที่ทำนี่เป็นแผ่นเสียงที่ เรียกว่า Abbey Road อ่ะของ
ครับ
ใช่ครับ
สมัยก่อนที่ทำ Beatles อ่ะเขาส่ง
ครับ
ใช่ครับ
ไปทำที่นั่นสตูดิโอในอังกฤษอ่ะ
ครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ฮะ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยครั้งนี้
เขาทำอย่างนั้นจริงๆ
Slot Machine ลงทุนขนาดนี้จริงๆเลยเหรอ
ฮะ อ๋อ
แล้วครั้งนี้เนี่ยฮะแฟนๆของคนที่ชอบฟังเพลงที่มันระบบเสียงที่มันครบ
ครับ
คุณจะได้ฟังอย่างนั้นจริงๆเพราะเขาจะทำเป็นซีดีออกมาเลย
ครับอ่า
เออ
เพื่อให้เรารู้สึกว่าการบันทึกเสียงทั้งหมดเนี่ยมันครบเต็มรูปแบบทั้งหมดนี่คือ
ได้อรรถรส
Slot Machine ครับ
และอาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่ทำให้ซีดีนะฮะกลับมาแล้วก็
อ่า
ครับ
เรียกว่างานแบบสมบูรณ์สมบูรณ์กลับมาได้อีกครั้งเพราะเดี๋ยวนี้หาซื้อกันยาก
ครับ
ยากยากยาก
แล้วนะฮะเพราะว่าคนมาก็ดาวน์โหลดดาวน์โหลดอย่างเดียวนะฮะ
สงสารนะ
ดาวน์โหลดจนแทบจะหมดตัวกันอยู่แล้วนะฮะอันนี้นะลองฟังเพลงนี้ของ
เออ
Slot Machine ครับมีคนคิดถึงเธอและนอนหลับฝันดีทุกทุกท่านจนกว่าจะพบกันใหม่ในคืนวันจันทร์หน้าวันนี้เราทั้งสี่ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อยู่บนเส้นทางที่มีแค่เพียงเสียงใจเราอยู่บนเส้นทางที่มีแค่เพียงแสงดวงดาว ห่างไกลเหลือเกินแต่ใจก็ยังคิดถึงเธออาจมีเรื่องราวมากมายเมื่อเราไม่พบเจอ ทวงทำนองจากบทกวี ส่งเป็นเสียงเพลงมาจากดวงใจ ถึงคนที่อยู่ห่างไกล ร้อยเรียงเสียงใจให้ลมพัดพาถ้อยคำนี้ไป อยู่บนเส้นทางที่มีแค่เพียงเสียงดนตรีอยู่บนเส้นทางที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่ ทวงทำนองจากบทกวี เปล่งประกายในยามราตรี ให้ดนตรีมันดังกังวานส่งเป็นเสียงเพลงมาจากดวงใจ ถึงคนที่อยู่ห่างไกล ร้อยเรียงเสียงใจให้ลมพัดพาถ้อยคำนี้ไป ร้องเพลงมาจากในใจ ถึงแดนที่ไกลสุดไกลวันนี้มีใครคนหนึ่งที่ยังคิดถึงเธอ ส่งเสียงเพลงมาจากดวงใจ ถึงคนที่อยู่ห่างไกล ร้อยเรียงเสียงใจให้ลมพัดพาถ้อยคำนี้ไป ร้องเพลงมาจากในใจ ถึงแดนที่ไกลสุดไกลวันนี้มีใคร คนหนึ่งที่ยังคิดถึงเธอ